จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าตังท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าตังท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกอิตาลีซูเปอร์โคปานะครับรอบชิงชนะเลิศคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับ เอซีมิลานคู่นี้เตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับอินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครเลยสมอาดแล้วก็ชนะมา ห้า เกมรวดนะครับโดยที่ในศึกซูเปอร์คัพซูเปอร์โคปานะครับผมในรอบรองชนะเลิศนั้นก็เพิ่งจะเอาชนะอตาลันตาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่าทีมของซิโมเน่อิซากินั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในณเวลานี้เลยนะครับส่วนฝั่งของเอซีมิลาน ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป สอง เกม แต่ทว่าเกมแต่ทว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมในตัวของกุนซือนั่นเองนะครับผมแล้วก็เกมนัดล่าสุดทางฝั่งของเอซีมิลานที่เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับผมก็บุกไปอาก็ไม่ใช่ขออภัยครับก็สามารถเอาชนะทางด้านของยูเวนตุสได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมรอบรองชนะเลิศถ้วยใบนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้บอลเปลี่ยนโค้ชก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับ เอซีมิลานนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นอินเตอร์ที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ เอซีมิลานชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าอินเตอร์มิลานหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับแม้ว่าทางฝั่งของ เอซีมิลานจะเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของอินเตอร์มิลานณเวลานี้ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวแม้ว่าในฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นมิลานที่สามารถบุกมาเอาชนะได้ก็ตามแต่แต่เกมวันนี้น่าจะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานที่ดูเหนือกว่าหนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานได้เลยครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับวูฟเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันก็ต้องบอกว่ามาดีตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนโค้ชเลยนะครับพวกเขาแพ้ สอง เกมก่อนหน้านะครับแต่ว่า สาม นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นชนะ สอง เกมเสมอไป หนึ่ง เกมนะครับ เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ สอง ประตูต่อ สอง โดยที่ทางฝั่งของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สณเวลานี้นะครับขยับตัวเองขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับมี สิบหก คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมบอกยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับณเวลานี้พวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครนะครับผมแล้วก็ชนะมา ห้า เกมรวดเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกสิ้นปีก็เพิ่งจะบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยที่ทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ณเวลานี้อยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมี สามสิบเจ็ด คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่อยู่อยู่ แปด คะแนนด้วยกันครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เท่ากันเลยต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก สาม ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเสมอไหนเสมอกันซึ่งต้องบอกว่าวูฟแฮมป์ตันณเวลานี้พวกเขาผลงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าเชื่อว่าทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ดูจะมีความเรียกว่าความกระหายมากกว่านะครับผมดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่ทีมเยือนจะบุกมาชนะสูงมากเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ได้เลยครับไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผม ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สพบกับลูตันทาวน์ครับและ คิว พี อาร์ เจ้าถิ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีก ฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะสองเสมอเสมอสองนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่ทางฝั่งของ คิว พี อาร์ ณเวลานี้นะครับผมอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับมี ยี่สิบเก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของลูตันทาวน์ห้า เกมหลังสุดในลีกต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากๆนะครับนับตั้งแต่ตกชั้นมาพวกเขายังไม่กระเตื้องเลย ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา สาม เกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อนอริชไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ตอนนี้ลูตันทาวน์อยู่อันดับที่ ยี่สิบ มี ยี่สิบห้า คะแนน ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ห้า สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของ คิว พี อาร์ ที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ลูตันทาวน์ชนะ สอง ครั้งด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเสมอไหนเสมอกัน ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแม้ว่าอันดับตารางในตารางคะแนนนั้นจะดูใกล้เคียงกันก็ตามแต่แต่ลูตันทาวน์ต้องบอกว่าพวกเขาฟุบสุดๆนะครับผมแล้วมีโอกาสที่จะล่วงหล่นไปถึงลีกวันด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของ Queen's Park Rangers คิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะทางฝั่งของลูตันทาวน์ไปได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีอินเตอร์มิลาน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์แล้วก็ Queen's Park Rangers ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ